รายการ Body and Mind Variety เพื่อชีวิตที่มีสุข วันอาทิตย์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2555 เปิดรายการด้วยช่วงเอ็กซเรย์สุขภาพกับหมอบุญ บุญญพรยี่มี ผู้เชี่ยวชาญแพทย์แผนไทยที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคพาร์กินสัน หรือโรคสั่นนรก ว่าจะมีวิธีดูแลสุขภาพกันอย่างไร ให้ห่างไกลโรคนี้ และมาเปิดห้องรับแขกของพี่ปุ๊อัญชลีจงคดีกิจ เปิดใจคุยกันถึงเรื่องรักๆของสาว 2,000 ปี ที่วันนี้ความรักจากพระเจ้าคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการดำเนินชีวิตของเธอ
พี่มีความสุขมากที่สุดในโลกเลย พี่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่พี่รู้แล้วแหละว่าพระเยซูเป็นจริง
ช่วงอาหารจานสุก คุณขาบจะเปิดครัวแสนสวยทำเมนูต้อนรับวันวาเลนไทน์ด้วยเจลลี่สตรอเบอรี่สวีทหรือชื่อเล่นที่คุณขาบตั้งไว้ว่ารักหมดใจ ปิดท้ายด้วยช่วงถามตอบครอบครัวกับนายแพทย์กัมปนาทตันสิทบุตรกุล จิตแพทย์โรงพยาบาลสมิติเวชกับเรื่องลูกติดคำหยาบ เราจะมาดูวิธีแก้ไขและป้องกันลูกรักให้ห่างไกลจากคำหยาบคายไปด้วยกัน หลากหลายสาระเรื่องราวดีๆที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาด ทุกวันอาทิตย์ 18:30 น.ถึง 20 น. Body and Mind Variety เพื่อชีวิตที่มีสุข